สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมสุรชัยแซ่หวังวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้ก็มีทีเด็ดนำมาฝากทั้งหมด เจ็ด คู่เช่นเคยนะครับ ก็เป็นเหมือนเดิมนะเป็นบอลยูโรนะครับ คู่แรกวันนี้นะครับไอร์แลนด์เจอกับฝรั่งเศสนะครับ ฮอลแลนด์เจอยิบรอลตาร์นะครับ โปแลนด์เจอแอลเบเนียนะครับ สวีเดนเจออาเซอร์ไบจานนะครับ มอนเตเนโกรเจอเซอร์เบียนะครับ ออสเตรเลียเจอเอสโตเนียนะ แล้วก็คู่ท้ายนะครับ มอลโดวาเจอกับสาธารณรัฐเช็กนะครับ ทั้งหมดเจ็ดคู่ก็มีประมาณนี้นะครับ แล้วก็กิจกรรมแจกเงินรางวัลสองร้อยบาท ก็ยังมีให้ร่วมสนุกกันเช่นเคยนะครับ กิจกรรมติดตามได้ที่ท้ายคลิปเลยนะครับ ก่อนที่จะไปฟังบทวิเคราะห์กันวันนี้นะครับ เรามาสรุปผลทั้ง เจ็ด คู่เมื่อคืนกันสักนิดหนึ่งครับทั้งหมด เจ็ด คู่ที่ให้ไปมีกำไรบวกลบกันบ้างนะครับ คู่แรกนะครับเป็นทางด้านอังกฤษเจอยูเครนนะครับผมไปต่อทางด้านทีมชาติอังกฤษนะครับแล้วก็เป็นคู่ วี พี ด้วยนะครับบินใหญ่นะ สามแสน บาทนะครับอังกฤษชนะไป สองศูนย์ คู่นี้กินเต็มไปนะครับคู่ ที่สองนะครับเป็นทางด้านเดนมาร์กเจอกับคาซัคสถานนะครับเดนมาร์กแพ้คาซัคสถานไป สามสอง นะครับคู่นี้เราตายเต็มไปนะครับ คู่ที่สามนะครับสโลเวเนียเจอทางด้านซานมาริโนนะครับสโลเวเนียชนะ สองศูนย์ นะแต่เราตายนะครับเราต่อไปสี่ลูกนะครับ คู่ที่สี่นะครับไอร์แลนด์เจอกับทางด้าน ลิกสเตนสไตน์นะครับคู่นี้ผมให้ไปต่อทางด้านไอร์แลนด์นะก็กินเต็มไปนะครับใช้ไอร์แลนด์ชนะไปเจ็ดประตูต่อศูนย์นะครับคู่ที่ห้านะครับอิตาลีเจอกับมอลตานะครับอิตาลีทำได้แค่ชนะ สองศูนย์ นะครับเราต่อไปที่สองลูกครึ่งนะครับคู่นี้ก็ตายเต็มไปด้วยนะครับสำหรับอิตาลีน่าเสียดายมากๆนะครับ คู่โปรตุเกสนะครับเจอกับทางด้านลักเซมเบิร์กนะคู่ที่หกนะครับผมให้ไปต่อทางด้านโปรตุเกสคู่นี้กินเต็มไปนะครับโปรตุเกสชนะไปหกประตูต่อศูนย์นะครับแล้วคู่สุดท้ายนะครับเป็นทางด้านฟินแลนด์นะครับเจอกับทางด้านนอร์ทไอร์แลนด์นะครับผมให้ไปต่อ ผมให้ไปรอทางด้านฟินแลนด์นะครับที่ราคาปปนะคู่นี้ก็กินเต็มไปนะครับจบเสมออ่าจบ ละไอเก้าสิบนาทีที่ฟินแลนด์ชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับส่วนสเต็ปของเรานะสเต็ปสี่ ก็ น่าจะลายครับตายไปทางด้านเดนมาร์กแล้วก็สโลเวเนียนะครับสเต็ปวันนี้ไม่ผ่านนะครับแต่ว่าคู่อื่นผ่านนะครับคู่อย่างคู่ วี พี ของเราก็เข้ามา สองสาม วันเข้ามา สี่ห้า วันติดแล้วมั้งนะครับสำหรับทางด้าน วี พี ของผมนะครับก็ฝากกันด้วยนะครับใครที่สนใจทีเด็ดของ อ่าไลน์แอดตองเอสสามหกห้านะครับก็ฝากด้วยนะใครที่สนใจนะครับอีกที่หนึ่งนะครับที่ไลน์แอดแอดตองเอสสามหกห้านะครับรับทีเด็ดได้ฟรีๆทุกวันเลยนะครับก่อนที่จะไปฟังวิเคราะห์คู่นี้กันนะครับผมขอฝากรายละเอียดสักนิดหนึ่งนะครับใครที่สนใจทีเด็ด วี ไอ พี คู่ทีเด็ดฟุตบอลต่างๆนะราคาสูงต่ำน้ำไหลยังไงก็สามารถแอดไลน์มาได้นะครับที่ไลน์แอดแอดตองเอสสามหกห้านะครับมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะสำหรับคอบอลทุกท่านนะครับเข้าฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับเรามาเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยนะครับไอร์แลนด์เจอ ฝรั่งเศสนะครับแข่งขันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีนะครับสองทีมนี้นะครับอยู่ในกลุ่ม B นะก็หัวตารางก็เป็นทางด้านฝรั่งเศสนะครับชนะมาเกมแรก สี่ศูนย์ นะครับอันดับสองเป็นกรีซนะชนะมา สามศูนย์ มีสามคะแนนนะครับแล้วก็อันดับสามนี้เป็นทางด้านไอร์แลนด์นะยังไม่ได้แข่งเลยนะครับเกมนี้ก็เป็นเกมแรกของไอร์แลนด์นะครับแต่เป็นเกมสองของทางด้านฝรั่งเศสนะครับห้าเกมล่าสุดของทางด้านไอร์แลนด์นะครับแพ้สองชนะสามนะครับสองเกมที่แพ้แพ้สกอตแลนด์แล้วก็นอร์เวย์นะครับสามเกมที่ชนะนะชนะอาร์เมเนียมา สามสอง นะครับแล้วก็มอลต้า หนึ่งศูนย์ แล้วก็เกมล่าสุดนะครับชนะทางด้านลาเวียมาได้สามประตูต่อสามอ่าสามประตูต่อสองนะครับทางด้านห้าเกมล่าสุดของฝรั่งเศสนะครับแพ้หนึ่งชนะสี่นะครับหนึ่งเกมที่แพ้แพ้อาร์เจนตินาในรอบชิงชนะเลิศอ่าฟุตบอลโลกนะครับอ่าปีสองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสองที่ผ่านมานี่เองนะครับ ก็เป็นทางด้านอาร์เจนตินาได้แชมป์ไปนะครับที่ผ่านมาทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่นะครับสี่เกมที่ชนะนะครับชนะโปแลนด์อังกฤษแล้วก็โมร็อกโกนะครับแล้วก็เกมล่าสุดนะชนะทางด้านฮอลแลนด์มาได้สี่ประตูต่อศูนย์นะครับสองทีมนี้นะครับเคยเจอกันห้าครั้งหลังสุดนะเป็นทางด้านฝรั่งเศสชนะทั้งห้าครั้งเลยนะครับไอร์แลนด์สู้ฝรั่งเศสไม่ได้แม้แต่ครั้งเดียวนะครับเจอกันเมื่อปี สองพันห้า นะในฟุตบอลโลกนะครับเป็นทางด้านฝรั่งเศสชนะมา หนึ่งศูนย์ ปี สองพันเก้า นะครับเป็นฟุตบอลโลกเช่นกันนะครับฝรั่งเศสชนะมาทั้งสองเกมเลยนะครับชนะมา หนึ่งศูนย์ แล้วก็เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง แล้วต่อเวลาไปก็เป็นทางด้านอ่าเอาเป็นไอร์แลนด์ชนะหนึ่งครั้งนะครับตอนเกมนั้นเป็นไอร์แลนด์ชนะนะ จะเสมอในเวลานะครับแล้วก็เป็นไอร์แลนด์ชนะไป หนึ่งศูนย์ นะครับส่วนยูโรปี สองพันสิบหก นะครับเป็นทางด้านฝรั่งเศสชนะไป สองหนึ่ง นะครับแล้วก็กระชับมิตรกันปีล่าสุด สองพันสิบแปด นะครับเป็นฝรั่งเศสเอาชนะไปได้สองประตูต่อศูนย์นะครับไอร์แลนด์ก็ค่อนข้างแพ้ทางฝรั่งเศสพอสมควรนะครับแล้วก็ฝรั่งเศสเองก็มีตัวผู้เล่นที่เหนือกว่าอยู่แล้วนะครับแต่ว่าวันนี้มาเจอกับทางด้านไอร์แลนด์ในบ้านของไอร์แลนด์นะครับทำให้ rate ราคาวันนี้ฝรั่งเศสเปิดมานะครับให้ฝรั่งเศสนะต่อที่ราคาครึ่งควบลูกนะครับไหลมาที่หนึ่งลูกแล้วก็เคยไหลไปที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับแต่ก็ไหลลงมาที่หนึ่งลูกเช่นเดิมนะครับส่วนราคาสูงต่ำนะครับอยู่ที่สองลูกควบสองลูกครึ่งนะราคาสูงต่ำอยู่ที่สองลูกครึ่งนะครับซึ่ง วันนี้นะครับก็เป็นการเจอกันของทั้งสองทีมและเป็นบอลสมัยใหม่ด้วยนะครับแล้วก็ฝรั่งเศสเองเนี่ยมีตัวผู้เล่นเหนือกว่าทางด้านไอร์แลนด์อยู่ทุกตำแหน่งเลยนะครับเรียกได้ว่า กินขาดอะสำหรับฝรั่งเศสในง่ายๆนะครับพูดกันในภาษาบ้านๆเรานะก็กินขาดนะสำหรับไอร์แลนด์นะครับตัวผู้เล่นถือว่าศักยภาพของในศักยภาพในทีมนะครับทางด้านฝรั่งเศสเหนือกว่าไอร์แลนด์อยู่แล้วนะครับวันนี้หนึ่งลูกของฝรั่งเศสนะผมว่าไม่ยากนะครับน่าจะมีแน่นอนนะครับรอแค่แม่สองได้เลยนะสำหรับฝรั่งเศสในวันนี้นะครับคู่ที่คู่แรกนะครับให้ไปต่อทางด้านฝรั่งเศสนะครับมาต่อที่คู่ที่สองต่อเลยนะครับฮอลแลนด์เจอกับยิบรอสตาร์นะครับแข่งขันที่สนามโยฮันคัพอารีนาน่าจะเป็นบ้านของฮอลแลนด์นะครับแข่งขันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีนะครับ สองทีมนี้นะครับอยู่ในกลุ่ม B นะก็แพ้มาทั้งสองทีมเลยนะครับยิบรอสตาร์ก็แพ้มา สามศูนย์นะแพ้ทางด้านกรีซมานะครับแล้วก็ฮอลแลนด์แพ้ฝรั่งเศสมา สี่ศูนย์ ในเกมแรกนะครับไม่มีคะแนนทั้งคู่นะครับห้าเกมล่าสุดของทางด้านฝรั่งเศสอ่าของโทษทีนะครับของฮอลแลนด์นะครับเสมอหนึ่งชนะสองแล้วก็แพ้สองนะครับหนึ่งเกมที่เสมอนะเสมอกับเอกวาดอร์นะครับแล้วก็สองเกมที่ชนะนะครับชนะกาตาร์แล้วก็สหรัฐอเมริกาในฟุตบอลโลกที่ผ่านมานะครับแล้วก็มีหนึ่งเกมอีกหนึ่งเกมที่แพ้นะครับแพ้อาร์เจนตินานะครับแล้วก็เกมล่าสุดนะในยูโรที่ผ่านมาสองวันนี้เองนะครับ วันเดียวด้วยซ้ำนะครับแพ้ให้กับทางด้านฝรั่งเศสมา สี่ศูนย์ นะครับ ทางด้านยิบรอลตาร์นะครับแพ้สามชนะสองนะครับสามเกมที่แพ้นะแพ้บัลแกเรียนะครับจอร์เจียแล้วก็เกมล่าสุดนะแพ้กรีซมา สามศูนย์ คาบ้านของตัวเองเลยนะครับสองเกมที่ชนะก็มีลิกเทนสไตน์ สองศูนย์ แล้วก็แอนดอร่า หนึ่งศูนย์ นะครับสองทีมนี้เคยเจอกันสองครั้งนะครับเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ดนะในฟุตบอลโลกที่ผ่านมานะครับเป็นฮอลแลนด์ชนะไป เจ็ดศูนย์ แล้วก็ หกศูนย์ นะครับค่อนข้างขาดมากๆเลยนะสำหรับฮอลแลนด์แล้วก็ยิบรอลตาร์นะครับซึ่งวันนี้มาเจอกันในบ้านของฮอลแลนด์อีกครั้งหนึ่งนะครับเราฮอลแลนด์ต้องการแต้มมากๆนะครับแต่วันนี้เลยราคาเปิดมาค่อนข้างแพงเลยทีเดียวนะครับให้ฮอลแลนด์ต่อที่ห้าลูกครึ่งควบหกนะครับตอนนี้ราคาก็ไหลไปที่หกลูกเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนราคาสูงต่ำนะครับอยู่ที่หกลูกควบหกลูกครึ่งนะครับซึ่ง ฟุตบอลมันต่อแพงขนาดนี้นะครับถึงจะเป็นยิบรอลสตาร์ถึงจะเป็นอันดอร่าหรือจะเป็นโคโซโวทีมที่มันแบบเป็นต่ำกว่าทีมที่อย่างฮอลแลนด์อย่างนี้นะฮะผมว่ามันมันต่อแพงเกินไปมันเวอร์เกินไปนะครับผมว่าไม่น่าจะยิงถึงสักขนาดนั้นนะสำหรับฮอลแลนด์นะน่าจะยิงไปสัก สามศูนย์ สี่ศูนย์ ประมาณนี้นะอยู่แล้วนะครับผมว่าไม่น่าถึงหกถึงเจ็ดลูกนะครับวันนี้คู่ที่สองนะยังเป็นตาร้ายดีไงผมขอลองยิบรอสตาร์ไว้ก่อนนะครับคู่ที่สองนะให้ไปลองทางด้านยิบรอสตาร์นะครับมาต่อกันที่คู่ที่สามต่อเลยนะครับโปแลนด์เจอกับแอลเบเนียนะครับแข่งขันที่สนามวอร์ซอเนชั่นสเตเดียมนะครับแข่งขันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีนะครับสองทีมนี้นะครับอยู่ในกลุ่ม E นะมีเช็ครีพับลิกนะครับหรือว่าสาธารณรัฐเช็กอยู่อันดับหนึ่งนะซึ่งชนะทางด้านโปแลนด์มาในเกมแรกนะครับสามประตูหนึ่งนะแล้วก็โปแลนด์ไม่มีคะแนนเลยนะครับแล้วก็แข่งสองเกมนะแล้วก็แอลเบเนียเองเนี่ยเกมนี้เป็นเกมแรกนะครับห้าเกมล่าสุดของทางด้านโปแลนด์นะครับเสมอหนึ่งชนะหนึ่งแพ้สามนะครับแล้วก็หนึ่งเกมที่เสมอนะเสมอกับเม็กซิโกในฟุตบอลโลกที่ผ่านมานะครับแล้วก็มีชนะ สองศูนย์ ชนะซาอุดิอาระเบียนะครับในฟุตบอลโลกที่ผ่านมาสองเกมที่แพ้นะครับแพ้อาร์เจนตินาในฟุตบอลโลกที่ผ่านมาแล้วก็ฝรั่งเศสในฟุตบอลโลกที่ผ่านมาเช่นกันนะครับแล้วก็เกมล่าสุดนะแพ้กับเช็กรีพับลิกไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับ ทางด้านแอลเบเนียนะครับห้าเกมล่าสุดนะเสมอสองแพ้สองชนะหนึ่งนะครับสองเกมที่เสมอเสมอซาอุแล้วก็ไอร์แลนด์นะครับ สองเกมที่แพ้นะครับแพ้ให้กับกาตาร์แล้วก็อิตาลีนะครับแล้วก็เกมล่าสุดนะกระชับมิตรกับทางด้านอาร์เมเนียนะครับชนะอาร์เมเนียมาได้สองประตูต่อศูนย์นะครับ สองทีมนี้นะครับเคยเจอกันห้าครั้งหลังสุดนะเป็นทางด้านโปแลนด์ชนะทั้งห้าครั้งเลยนะครับปีแปดเก้านะฟุตบอลโลกปีแปดเก้าโปแลนด์ชนะมา สองหนึ่ง นะครับแล้วก็ปีสองพันสี่ปีสองพันห้านะครับกระชับมิตรกันนะเป็นโปแลนด์ชนะมา หนึ่งศูนย์ แล้วก็กระชับมิตรปีสองพันปีสองพันแปดนะครับเป็นโปแลนด์ชนะมา หนึ่งศูนย์ เช่นกันนะครับ ฟุตบอลโลกปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นโปแลนด์ชนะมาทั้งสองเกมเลยนะครับโปแลนด์ชนะ สี่หนึ่ง แล้วก็เกมล่าสุดนะโปแลนด์ชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับแอลเบเนียสู้ทางด้านโปแลนด์ไม่ได้แม้แต่เกมเดียวนะครับวันนี้เจอกันในบ้านของโปแลนด์นะแล้วก็โปแลนด์ต้องการแต้มอย่างมากเลยนะครับถ้าให้วันนี้นะครับเลยราคาเปิดมาให้ที่โปแลนด์เจ้าบ้านนะครับต่อที่หนึ่งลูกนะครับราคานิ่งเลยไม่มีอะไรขึ้นไหลลงเลยนะครับส่วนราคาสูงต่ำนะครับอยู่ที่สองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับซึ่ง วันนี้โปแลนด์นะก็แข่งเป็นเกมที่สองนะครับทางด้านอาร์เมเนียเองเป็นเป็นเกมแรกนะครับผมเชื่อว่าวันนี้โปแลนด์น่าจะใส่สุดเหมือนกันนะเพราะว่าต้องการแต้มมากๆเลยนะครับเพราะว่าเกมแรกสะดุดแพ้ให้กับทางด้านเช็กไปแล้วนะครับซึ่งเกมนี้เล่นในบ้านด้วยแล้วก็เกมทีมไม่ค่อยแข็งแกร่งเท่าไหร่นะครับผมเชื่อว่าโปแลนด์น่าจะทำได้นะครับคู่ที่สามนะให้ไปต่อทางด้านโปแลนด์นะครับมาต่อกันที่คู่ที่สี่ต่อเลยนะครับสวีเดนเจอกับอาเซอร์ไบจานนะครับแข่งขันที่สนามเฟนอารีนานะครับแข่งขันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีนะครับสองทีมนี้อยู่ในกลุ่ม F นะครับมี ออสเตรเลียนะครับออสเตรียนะอยู่อันดับหนึ่งนะครับซึ่งชนะทางด้านอาเซอร์ไบจานมาก่อนในเกมแรกนะครับสี่ประตูต่อหนึ่งแล้วก็เบลเยียมอยู่อันดับสองมีสามคะแนนนะครับชนะสวีเดนมา สามศูนย์ นะครับทั้งสองทีมเจอกัน อ่านี่เป็นเกมที่สองนะครับของทั้งสองทีมนะครับแล้วก็แต่ละแต่ละคนก็ไม่มีคะแนนมาเลยนะครับทั้งสองทีมคะแนนศูนย์เลยนะครับ หากเกมล่าสุดของสวีเดนนะครับชนะมาสี่เกมติดนะแล้วก็เกมล่าสุดนั่นแหละครับมาสะดุดแพ้ทางด้านเบลเยียม สามศูนย์ คาบ้านเลยนะครับแล้วก็สี่เกมที่ชนะนะชนะไอร์แลนด์นะครับฟินแลนด์ออสเตรเลียแล้วก็เม็กซิโกนะครับชนะมาได้หมดเลยนะสำหรับสวีเดนก็ถือว่าฟอร์มดีนะแต่ว่าเกมที่ผ่านมานะมาเจอของแข็งไปหน่อยนะครับมาเจอเบลเยียมนะเบลเยียมตบไปสามประตูต่อศูนย์นะครับทางด้านอาเซอร์ไบจานนะครับชนะมาสี่เกมติดเช่นกันนะครับก็มาสะดุดแพ้เกมล่าสุดเหมือนกันเลยนะครับมาแพ้ออสเตรียนะ สี่หนึ่ง นะครับแล้วก็สี่เกมที่ชนะนะครับชนะมาซิโดเนีย สามหนึ่ง นะครับมอลโดวา สองหนึ่ง แล้วก็คาซัคสถาน สามศูนย์ แล้วก็สโลวาเกีย สองหนึ่ง นะครับถือว่าฟอร์มดีกันทั้งคู่นะแต่ว่าพอมาเจอทีมใหญ่ๆก็มีสะดุดมีแพ้เหมือนกันนะครับทั้งสองทีมนะครับสองทีมนี้นะเคยเจอกันสองครั้งนะครับเมื่อปี สองพัน นะครับเป็นสวีเดนชนะมา หนึ่งศูนย์ นะครับในฟุตบอลโลกนะแล้วก็ปี สองพันหนึ่ง นะครับสวีเดนชนะ สามศูนย์ ในฟุตบอลโลกนะครับเจอเจอกันสองครั้งอาเซอร์ไบจานสู้ทางด้านสวีเดนไม่ได้แม้แต่ครั้งเดียวนะครับ ซึ่งวันนี้มาเจอกันในบ้านของสวีเดนนะครับแล้วก็ต่างคนต่างต้องการแต้มนะเพราะว่าแพ้มาแล้วเกมแรกนะครับทางด้านอาเซอร์ไบจานเองต้องการแต้มนะสวีเดนก็ต้องการแต้มเช่นกันนะครับทำให้วันนี้นะครับเรทราคาเปิดมาให้ที่สวีเดนนะครับต่อที่สองลูกนะครับราคาก็นิ่งนะไม่มีไหลขึ้นไหลลงเลยนะครับส่วนราคาสูงต่ำนะครับอยู่ที่สองลูกครึ่งควบสามนะครับซึ่งวันนี้สวีเดนในบ้านก็แน่นอนนะครับตัวผู้ลงผู้เล่นก็ถือว่าเหนือกว่าทางด้านอาเซอร์ไบจานอยู่แล้วนะครับแต่ว่าวันนี้สำหรับสวีเดนเองนะต่อแพงไปหน่อยนะครับผมว่าสองลูกของสวีเดนเนี่ยค่อนข้างแพงเลยทีเดียวนะต้องยิง สามศูนย์ เพื่อกินเต็มสำหรับอาเซอร์ไบจานนะครับแล้วก็อาเซอร์ไบจานเองเนี่ยช่วงหลังมาเนี่ยฟอร์มค่อนข้างดีนะเสียประตูค่อนข้างน้อยนะครับถือว่าสู้ทีมใหญ่ได้สนุกเลยนะสำหรับอาเซอร์ไบจานนะครับซึ่งว่าวันสมมติว่าซึ่งวันนี้ผมว่านะอาเซอร์ไบจานเองนะน่าจะ กินยากพอสมควรนะสำหรับทางด้านสวีเดนนะน่าน่าจะหืดจับพอสมควรน่าจะมีสักหนึ่งลูกนะสำหรับสวีเดนนะครับชนะไม่น่าขาดนะครับไม่น่าเกินนะไม่น่าเกินราคาแฮนดิแคปนะครับคู่ที่สามนะให้ไปรอทางด้านอาเซอร์ไบจานนะครับมาต่อกันที่คู่ที่ห้าต่อเลยนะครับมอนเตเนโกรนะครับเจอกับเซอร์เบียในแข่งขันที่สนามพอตริกานะครับ แข่งขันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีนะครับสองทีมนี้นะครับอยู่ในกลุ่ม G นะมีทางด้านเซอร์เบียอยู่อันดับหนึ่งนะครับแล้วก็มอนเตเนโกรอยู่อันดับสองนะครับทั้งสองทีมชนะมาทั้งคู่เลยนะครับชนะบัลแกเรียมานะครับแล้วก็ ทางด้านเซอร์เบียชนะลิทัวเนียมานะครับทางด้านมอนเตเนโกรนะชนะทางด้านบัลแกเรียมาได้ หนึ่งศูนย์ ในเกมแรกนะครับทั้งคู่มีสามคะแนนเท่ากันนะครับแล้วก็เป็นทีมที่สองของทั้งสองทีมนะครับ ห้าเกมล่าสุดของทางด้านมอนเตเนโกรนะครับแพ้สามเสมอหนึ่งชนะหนึ่งนะครับสามเกมที่แพ้นะแพ้บอสเนียฟินแลนด์แล้วก็สโลเวเนียนะครับหนึ่งเกมที่เสมอเสมอสโลวาเกียนะครับแล้วก็เกมล่าสุดนะฟอร์มดีนะครับชนะทางด้านบัลแกเรียมาได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ทางด้านเซอร์เบียนะครับห้าเกมล่าสุดนะแพ้สองเสมอหนึ่งชนะสองนะครับสองเกมที่แพ้นะครับแพ้สวิตเซอร์แลนด์นะแล้วก็แพ้บราซิลนะครับหนึ่งเกมที่เสมอเสมอกับแคเมรูนนะครับสองเกมที่ชนะนะครับก็คือก็คือสองเกมล่าสุดนะชนะมาสองเกมติดนะครับชนะ ยู เอส เอ นะครับหรือว่าสหรัฐอเมริกานะสองประตูหนึ่งนะครับแล้วก็เกมล่าสุดชนะทางด้านลิทัวเนียมาได้สองประตูต่อศูนย์นะครับสองทีมนี้นะครับเคยเจอกันสองครั้งนะเป็นทางด้านเซอร์เบียชนะทั้งสองครั้งเลยนะครับเมื่อปีสองพันสิบแปดนะครับทั้งสองเกมนะเกิดขึ้นในยูฟ่าเนชั่นลีกนะครับ เป็นทางด้านเก เซอร์เบียนะครับชนะมา สองศูนย์ ในเกมแรกแล้วก็เกมที่สองเจอกันในบ้านของเซอร์เบียนะครับเป็นเซอร์เบียชนะมาได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับ ซึ่งวันนี้มาเจอกันในบ้านของมอนเตเนโกรนะครับแล้วก็ทั้งคู่ฟอร์มดีกันทั้งคู่นะครับก็มีสามคะแนนเท่ากันนะแต่ทางด้านเซอร์เบียนะแต้มได้เสียดีกว่านะเพราะว่าชนะมา สองศูนย์ นะครับถ้าวันนี้นะครับเซอร์เบียออกบ้านมาต่อนะครับที่ ราคาครึ่งลูกนะครับตอนนี้ไหลมาที่ราคาครึ่งควบลูกนะครับแล้วก็ไหลลงไปที่ครึ่งลูกเช่นเดิมนะครับส่วนราคาสูงต่ำนะครับอยู่ที่สองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับซึ่งวันนี้ถ้าตามหลักเป็นจริงแล้วนะครับเซอร์เบียนี่ ranking ดีกว่าทางด้านมอนเตเนโกรพอสมควรนะครับมอนเตเนโกรอยู่อันดับหกสิบเก้านะทางด้านเซอร์เบียเองอยู่อันดับที่ยี่สิบเก้านะครับเซอร์เบียนี่ไม่ธรรมดานะฮะตัวผู้เล่นเนี่ย ดังๆหลายคนนะฮะแต่ว่าวันนี้ line up ยังไม่มานะก็ไม่รู้ว่าใครลงบ้างนะครับแล้วก็เซอร์เบียเองนะ ก็เรียกได้ว่าเหนือกว่าทางด้านมอนเตเนโกรพอสมควรนะครับแล้วก็แบกวันนี้แบกราคาไม่เยอะด้วยนะครับแบกราคาแค่ครึ่งเดียวนะครับผมเชื่อว่าเซอร์เบียวันนี้น่าจะทำได้นะน่าจะเป็นทีมแรกที่เก็บหกคะแนนเต็มนะครับคู่ที่ห้านะครับให้ไปต่อทางด้านเซอร์เบียนะครับ มาต่อที่คู่ที่หกต่อเลยนะครับออสเตรียเจอกับเอสโตเนียนะครับแข่งขันเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีนะครับทั้งคู่นะครับอยู่ในกลุ่ม F นะจ่าฝูงของกลุ่มก็คือออสเตรียนะครับมีสามคะแนนนะซึ่งชนะทางด้านอาเซอร์ไบจานมาเกมแรก สี่หนึ่ง นะครับแล้วก็อันดับสองเป็นเบลเยียมนะครับส่วนเอสโตเนียนั้นยังไม่ได้แข่งเลยนะครับนี่จะเป็นเกมแรกนะครับออสเตรียนะครับห้าเกมล่าสุดนะแพ้สองชนะสามนะครับสองเกมที่แพ้นะครับแพ้โครเอเชียแล้วก็ฝรั่งเศสนะครับแล้วก็สามเกมล่าสุดหน้าฟอร์มดีนะครับชนะมาทั้งสามเกมติดเลยนะครับชนะอันดอร่ามา หนึ่งศูนย์ นะครับอิตาลี สองหนึ่ง อ่า สองศูนย์ นะแล้วก็เกมล่าสุดนะครับชนะทางด้านอาเซอร์ไบจานมา สี่ประตูต่อหนึ่งนะครับ ทางด้านเอสโตเนียเองนะครับห้าเกมล่าสุดแพ้สองเสมอหนึ่งชนะสองนะครับสองเกมที่แพ้แพ้ลัตเวียนะครับแล้วก็ฮังการีในเกมล่าสุดนะครับหนึ่งเกมที่เสมอนะเสมอกับไอร์แลนด์นะครับสองเกมที่ชนะชนะทางด้านลิทัวเนียแล้วก็ฟินแลนด์นะครับ สองทีมนี้นะครับเคยเจอกันสองครั้งนะครับเป็นออสเตรียชนะทั้งสองครั้งเลยนะครับแล้วก็สองครั้งเนี่ยเอสโตเนียยิงประตูออสเตรียไม่ได้เลยนะครับเกิดขึ้นเมื่อปีเก้าสิบเจ็ดนู่นเลยนะครับย้อนไปไกลมากๆนะครับในฟุตบอลโลกนะครับเป็นออสเตรียชนะในบ้าน สองศูนย์ แล้วก็ชนะไปชนะในบ้านของเอสโตเนียอีกอ่ารอบหนึ่งนะครับสามประตูต่อศูนย์นะครับสองครั้ง ที่เคยเจอกันเอสโตเนียสู้ไม่ได้แม้แต่ครั้งเดียวแล้วก็ยิงประตูไม่ได้เลยนะครับซึ่งวันนี้มาเจอในบ้านของออสเตรียนะครับแล้วก็ออสเตรียช่วงนี้ถือว่าฟอร์มใช้ได้เลยนะครับทางด้านเอสโตเนียเองนะในยูโรหนนี้ยังไม่ได้เห็นฟอร์มเลยนะครับเพราะว่าเกมนี้เป็นเกมแรกนะครับวันนี้เรทราคานะครับเปิดมาให้ที่ออสเตรียเจ้าบ้านนะครับต่อที่ราคาคือลูกครึ่งควบสองนะครับราคาไหลขึ้นมาที่สองลูกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนราคาสูงต่ำนะครับอยู่ที่สามลูกควบอ่าสองลูกครึ่งควบสามนะครับราคาสูงต่ำก็เริ่มไหลขึ้นมาที่สามลูกแล้วนะครับซึ่งวันนี้ก็แน่นอนนะฮะตามสถิติเคยเจอมาแต่มันก็นานแล้วนะครับซึ่งฟุตบอลสมัยนี้มัน ทีมมันเคยเจอกันมันปีเก้าสิบเจ็ดนะก็จะไม่เคยเจอกันมาแล้วก็มาเจอกันในปีนี้มัน มันห่างหายกันนะผมเชื่อว่าวันนี้ออสเตรียนะซึ่งได้ในบ้านเองถึงมันจะมีฟอร์มที่ดีนะผมเชื่อว่าเอสโตเนียเองเนี่ยเกมนี้เป็นเกมแรกนะผมว่า ก็น่าจะ มีแรงนะมีแรงมากกว่าทางด้านออสเตรียนะเพราะว่าออสเตรียกำลังแข่งไปเมื่อวานมันก่อนนี่เองนะครับทางด้านเอสโตเนียเองได้พักมาเต็มที่นะผมเชื่อว่าน่าจะไม่น่าแพ้ขาดสักขนาดนั้นนะครับสำหรับเอสโตเนียในวันนี้นะครับน่าจะถ้าถ้าแพ้ก็แพ้สักหนึ่งลูกไม่งั้นก็เสมอกันอะไรประมาณนี้นะครับวันนี้คู่ที่หกนะครับให้ไปลองทางด้านเอสโตเนียนะครับมาต่อที่คู่ที่เจ็ดต่อเลยนะครับมอลโดวาเจอกับสาธารณรัฐเช็กนะครับ แข่งขันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีนะครับทั้งคู่นะครับอยู่ในกลุ่ม E นะมีเช็คอยู่อันดับหนึ่งนะครับเพราะว่าเช็คชนะมาเกมแรกนะครับชนะทางด้านโปแลนด์มาได้สามประตูต่อหนึ่งนะครับอยู่อันดับหนึ่งในตอนนี้นะครับอันดับสองเป็นทางด้านหมู่เกาะแฟโรนะครับอันดับสามเป็นมอลโดวานะเพราะว่ามอลโดวาเสมอกับทางด้านหมู่เกาะแฟโรมาสกอร์ หนึ่งหนึ่ง นะครับหากเกมล่าสุดของทางด้านมอลโดวานะครับแพ้สองเสมอหนึ่งชนะสองนะครับสองเกมที่แพ้นะแพ้ทางด้านโรมาเนียนะครับแล้วก็อาเซอร์ไบจานนะครับสองเกมที่ชนะ ชนะทางด้านลิกเซนสไตน์นะครับแล้วก็ชนะทางด้านลัตเวียมา สองหนึ่ง นะครับหนึ่งเกมที่เสมอนะเสมอกับทางด้านหมู่เกาะเฟโรมาในเกมล่าสุดนะครับสกอร์ หนึ่งหนึ่ง นะครับแล้วก็เช็คนะครับผู้มาเยือนหน้าห้าเกมล่าสุดแพ้สามชนะสองนะครับสามเกมที่แพ้แพ้โปรตุเกสนะครับสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็ตุรกีนะครับสองเกมที่ชนะนะชนะหมู่เกาะเฟโรมา ห้าศูนย์ แล้วก็เกมล่าสุดนะครับชนะทางด้านโปแลนด์ไปได้สามประตูต่อหนึ่งนะครับสองทีมนี้นะครับเคยเจอกันสองครั้งนะเมื่อปีสองพันสองเมื่อปีสองพันแล้วก็ ปีสองพันสามนะครับเป็นปีสองพันสองเนี่ย เป็นทางด้านเช็คชนะมา สองศูนย์ นะครับแล้วก็ปี สองพันสาม นะเป็นทางด้านเช็คชนะมา ห้าศูนย์ นะครับสองเกมนี้ มอลโดวายิงประตูเช็คไม่ได้แม้แต่ประตูเดียวนะครับแต่มันก็นานมาแล้วนะครับสถิติที่เคยเจอกันมาก็ประมาณนี้นะครับซึ่งวันนี้มาเจอกันในบ้านของมอลโดวานะครับ แล้วก็เรทราคาเองนะครับเปิดมาที่ อ่าสาธารณเช็คนะครับต่อที่ราคาลูกครึ่งนะครับส่วนราคา ก็เริ่มไหลขึ้นไปที่ลูกครึ่งครบสองแล้วนะครับแล้วก็ไหลลงมาที่ลูกครึ่งเช่นเดิมนะครับส่วนราคาสูงต่ำอยู่ที่สองลูกครึ่งนะครับผมเชื่อว่าวันนี้มอลโดวานะเกมแรก เสมอกับทางด้านหมู่เกาะเฟโรมาได้นะครับซึ่งวันนี้มาเจอกับเช็คนะเจองานใหญ่หน่อยนะครับแต่ว่าวันนี้ได้เล่นในบ้านได้เล่นใน ทำการแฟนบอลของตัวเองนะครับผมเชื่อว่าวันนี้ ทางด้านมอลโดวาเองนะน่าจะมี แรงฮึกเหิมกระตุ้นให้ทีมเล่นได้ดีพอสมควรนะครับถึงแม้จะเจอกับทางด้านเช็คที่เป็นทีมที่แข็งกว่าแข็งแข็งแข็งแกร่งกว่าอะไรประมาณนี้นะครับแต่ผมเชื่อว่าวันนี้มอลโดวาไม่น่าแพ้ขาดขนาดนั้นนะครับเพราะว่าราคามันไหลไปแล้วมันก็ไหลลงนะครับซึ่ง ราคาอะไรประมาณนี้มันนะมันต้องรอสิบห้านาทีนะครับแต่ว่าผมยังเชื่อว่าวันนี้มอลโดวาไม่น่าแพ้ขาดแน่นอนนะครับอย่างมากนะมีแค่ลูกเดียวเองนะครับคู่ที่เจ็ดนะครับให้ไปลองทางด้านมอลโดวานะครับส่วนกิจกรรมนะครับกิจกรรมใช้คู่ไอร์แลนด์และก็ฝรั่งเศสเลยนะครับเพียงแค่เพื่อนๆพี่ๆคอมเมนต์เข้ามาในช่อง YouTube ผมนะว่าระหว่างสองทีมนี้นะครับทีมใดเป็นทีมชนะนะครับเพียงแค่นั้นเองนะคอมเมนต์แล้วก็แคปรูปนะครับมาส่งที่ ไลน์ แอด แอด ตอง เอส สามหกห้านะครับเพียงแค่นี้เองก็จะมีสิทธิ์ชิงเงินสองร้อยบาทสิบรางวัลต่อวันแล้วนะครับก็ฝากกันด้วยนะครับสำหรับกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาสรุปทั้งหมดเจ็ดคู่ที่ให้ไปนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับคู่แรกนะครับไอร์แลนด์เจอฝรั่งเศสนะครับผมให้ไปต่อทางด้านฝรั่งเศสนะครับคู่ที่สองฮอลแลนด์เจอยิบรอสตาร์นะครับให้ลองยิบรอสตาร์นะครับคู่ที่สามโปแลนด์เจอไอเบเนียนะครับผมให้ไปต่อโปแลนด์นะครับคู่ที่สี่สวีเดนเจออาเซอร์ไบจานผมให้ไปลองทางด้านอาเซอร์ไบจานนะครับคู่ที่ห้ามอนเตเนโกรเจอเซอร์เบียนะครับผมให้ไปต่อทางด้านเซอร์เบียนะครับคู่ที่หกออสเตรียเจอเอสโตเนียนะให้ไปลองทางด้านเอสโตเนียนะครับคู่ที่เจ็ดคู่สุดท้ายนะครับมอลโดวาเจอกับเช็กนะครับผมให้ไปลองทางด้านมอลโดวานะครับทั้งหมดเจ็ดคู่ก็มีประมาณนี้นะครับถูกใจชอบใจบทชอบใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องสุรชัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าดูบอลให้สนุกขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ